แล้วเราเตรียมตัวไงทีนี้
เออ ก็เนี่ยเตรียมตัวไว้ก็ดูทุกวันนั่นแหละกลางคืนก็ลุกมาดูว่าเออมันจะแรงขนาดไหนมันมานั้นมาไม่ถึงมาถึงขนาดนี้มันดีเขื่อนถ้าเขื่อนไม่พัง มันก็จะมาเต็มที่อันนี้พอดีมันยุบอยู่แล้วเขื่อนมันยุบ
อืม ก่อนก่อนหน้านี้ที่มันเข้ามามันเข้ามาถึงในบ้านเลยใช่ไหม
ถึงถึง
ท่วมหมดเลยเหรอ
ก็กำแพงอะอยู่ประมาณ กำแพงผมก่อสามก้อนสามก้อนมันหกสิบเซนไง
ครับ
มาเก็บจะหกสิบเหมือนกันนะนะเต็มเลย
อ๋อ ล้นเลยเหรอ
ท่วมหมดแล้วแหละไอ้ยาลงยาลาเนี่ยเขากั้นกระสอบทราย จากนั้นพอเขื่อนยุบมันก็ไม่มาแล้ว
อืม
เออ
แล้วไอ้พายุลูกใหม่ที่จะเข้ามานี่เราเตรียมตัวยังไงบ้างตอนนี้
ก็เนี่ยก็ดูอยู่ว่าถ้ามันมาก็ดีอยู่ทุกวันเราป้องกันอยู่
อ๋อดูทุกวันเลย
เนี่ยก็เพิ่งกอเนี่ยก็เพิ่งทุบนี่ออกเนี่ย เนี่ยมันที่เนี่ยกอแล้วทุบออกแล้วว่ามันไม่มาแล้ว
ครับ
แต่ว่าเราชะล่าใจเนี่ยมันมาปลายปีเนี่ยทุกปีมันยังไม่มานะเนี่ย
อืม
ตุลาที่ปกติมันจะจะหมดแล้วมันจะเริ่มหมดแล้วนี่มาเนี่ยมันมาฝนปีนี้มันมาล่าเนี่ย
ครับ
ทุกปีมันจะใกล้จะหมดแล้ว อยู่นี่มานานรู้แล้วฝนจะมาช่วงไหนช่วงไหนนี่มันไม่ เนี่ยมันมาปลายปีอ่ะแต่ว่าไม่มีพายุพายุเนี่ยมาเลย
อ่า